วันนี้เป็นเชฟกัน1 วันเนาะวันนี้เนาะ วันนี้ยังอย่างเอ่ยโอ้ แบบนี้ แล้วเราจะตำถั่วนะครับตำถั่วเนาะ ตำถั่วแล้วมาคั่วเนาะวันนี้ประเทศไทยอย่างมากก็มีพริก กระเทียมแค่นั้นเอง คั่วบะถั่วใส่ผักกาดจ่องเนาะใส่ไปเลย ผักกาดจ่องมันจะสุกง่ายเนาะ ใส่ทีหลังได้ คั่วผักถั่วผักยาวถั่วผักยาวเราต้มกันเนาะต้มก่อน ใส่ปลากระป๋อง กับข้าวยามเช้าทำง่ายๆเนาะไม่ต้องไปทำอย่างมากมาย ผักเจ้าหุงแล้ว อุ้ยน้ำเขาบอกว่าน้ำล่างโคกลำเนี่ย บอกว่าน้ำล่างโคกลำเนาะ มาใช่ค่ะ ไม่ยากเลยอันนี้จะล่างโคกไปได้ นี่ล่างโคก ตอนนี้เครื่องปรุงใส่ในโคกเรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องปรุงเนาะ ใส่แล้วใส่ในโคกเรียบร้อยแล้ว นี่กับคั่วมันสุกผัดให้มันสุกตั้งเอง ผักกระจองกำเดียวได้เนาะเรายุ่งๆกับพอเลย เครื่องปรุงใส่ไปแล้วผมจะแอบใส่ไปแล้วนิดหน่อยเนาะ ใส่ซอสเขียวนะใส่รสดีรสนะบะหมี่อย่างเนาะบะหมี่ตั้งเนาะ หน้าตาจะประมาณนี้ คั่วผัดเลย ใส่ปลากระป๋องไปเนาะ มันต้องเยอะให้อย่างมันเนี่ยครับคิดง่ายทำง่ายมันก็ง่าย มันต้องทำนักเนาะมาพอกินพอการทำคลิปนะครับที่เราทำกันมาเนาะ ที่เราทำกันมาเราเปิดช่องเปิดค่าการมองเห็นแล้วเราก็ ลงไปเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวเนาะวันนี้คลิปยาวกับมารวมกับคลิปเรียวแล้วเนาะเรื่องรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพทีนี้มี รูปภาพจาก AI เนาะ สร้างจาก AI เนรมิตอย่างได้ทุกอย่าง แต่ก่อนที่เราจะโพสต์จะลงนะครับก็บอกว่า ข้อมูลจาก AI เนาะ ข้อมูลจาก AI เพื่อว่าเราจะได้ รับรู้เนาะว่าเราแต่งภาพเนาะไม่ใช่ภาพจริง ครีเอเตอร์ก็จะรู้เนาะว่าเป็นแบบไหน แต่ทำให้ดีที่สุดนะครับการลงคลิปเนาะคอนเทนต์ตัดต่อเรื่องรายได้กับอยู่ที่ระบบของ AI ระบบเขาเนาะเอาไปตัดสินใจมาได้ที่สุดแล้วเขาตัดสินว่าจะได้กี่เหรียญกี่เซนหรือว่าคลิปจะแตกล้านแตกเซนเนาะมันก็อยู่ที่ระบบนะครับเนาะอยู่ที่ระบบฮะ ยัง อ่ะกับข้าวพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว